อาจจะกิน เฮ้ย <laughs> เป็นบ้างครับ บอก ว้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการสยามเมืองยิ้มSiamSmile ครับวันนี้อยู่ที่หาดใหญ่พอดีได้กุ้งอ่าก็เรียกกุ้งลายเสือ เอาเลยว่าครับอันนี้คือไม่ได้แสดงวิธีทำให้ท่านผู้ชมเลยครับแต่ว่ามันจะท่านผู้ชมย้อนลบไปเลยที่เก่าๆก็สามารถทำเป็นครับอันนี้ก็เรียกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่า ดีๆครับดีที่อยากจะปุ่มใจจะเนื้อท่านผู้ชมเลยครับผม เห็นไหมครับ อ่าโอ้โห
ร้อยนะ
เป็นน้ำเก๊กฮวยดำครับผม อ่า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 ครับโอเคครับท่านผู้ชม บอกกันเลยวะ ตัวนี้ต้องตัวนี้เดียวกันให้น้องกัน อืม อืม ปันนี้เลยวะ จด นี่ก็เรียกว่ากุ้งลายเสือ
โอ้โห
ดุกดิกดุกดิก สดวันนี้ไม่มีเลยครับท่านผู้ชมสดวันนี้ลงมากินเนลี่ อืม นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ครับกินในตามยุ่มเล่ครับวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวเลย นี่เหรอ
เฮ้ยน่าเลยน่าจะเป็นสุดๆนะครับ
อ่า ฟินเนอรี่
เรื่องสุภาพ
ที่ไม่ปรุปรับ โชคดี เหมือนกันกินกันเรา ไอ้ยอ บัง ครับ ไอ้ยอ กำกำน่าเป็นพยานในด้าน <laughs> กุ้งเยอะ
กุ้งเลยก็ต้องกับไม่แม่เต
<laughs>
ไม่ดอด
เฮ้ย
ลำเดียว
กำกำเดียว
เอ้ยต้องคำ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ